มาดูส่วนประกอบของรถนะครับ เปิดฝากระโปรงออกมามองเห็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้เรียกว่าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีขั้วบวก ขั้วลบ ตอนนี้กระปุกเติมน้ำมันพวงมาลัย power นะครับ อันนี้คืออันนี้คือเบรก เอ บี เอส นะครับ เบรก เอ บี เอส อันนี้ที่เติมน้ำล้างกระจกนะครับ อันนี้ก็ที่วัดระดับน้ำมันเครื่อง อันนี้ สองพันห้าร้อย หมายถึงขนาดของเครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ ก็หมายความว่าเครื่องยนต์มีเทอร์โบนะครับ ตัวนี้คือเทอร์โบนะครับ ตัวนี้หม้อลมเบรกสำรอง อันนี้หม้อลมเบรกนะครับ นี่กรองอากาศ อันนี้คอมแอร์นะครับ สายพานขับปั๊ม power นะครับ อันนี้คือปั๊ม power นะครับ ปั๊ม power นะครับ อันนี้เรียกว่าคานหน้านะครับ คานบนนะครับ อันนี้เรียกว่าเพลทเครื่องยนต์นะครับ เพลทเครื่องยนต์ ครับ อันนี้คือถังพักน้ำนะครับ ถังพักน้ำหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้คือเทอร์โบนะครับ มาคนก็แนะนำเพื่อท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ก่อนจะสตาร์ทรถก็ต้องดูนะครับ ก่อนขับขี่น้ำมันเครื่องมีไหมนะครับนี่นะฮะ มันจะมีขีดบนขีดล่างนะครับ น้ำมันเครื่องต้องแตะขีดบนนะครับ นะ จุดบนนะครับ ถ้าจุดล่างนะคือน้ำมันเครื่องเกือบหมดแล้วนะแห้งนะครับ